สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็เพื่อนๆหลายท่านนะคะ ติดตามปฐพีไร้พ่ายไปพร้อมๆกันกับหวานนะคะ เรื่องนี้ CG แน่นมากๆ แล้วก็เขียนบทละครมาได้ดีจริงๆค่ะทำให้ดูแล้วไม่เบื่อนะคะ ทั้งๆที่นวนิยายต้นฉบับก็เป็นแนวเซียนเซีย ซึ่งปกติแล้วพวกเราก็เดากันได้ <laughs> ว่ามันจะต้องมีการผ่านด่านเคาะโน่นนี่นั่น แล้วก็ต้องมีแบบความหนืดๆนะคะของบทอะไรแบบนี้ถ้าตามนวนิยายต้นฉบับโดยละเอียดนะคะ แต่ว่าพอมาเจอบทละครที่ทำให้พวกเราได้ขำๆได้ยิ้มเยอะๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะคะของพลังของเทพบรรพกาลอะไรแบบนี้ก็เกิดความน่าตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยคุณจ้าวลี่อิงแล้วก็คุณหลินเกิงซินค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็จบฉากที่รบกันเป็นศึกที่ตงไห่ของอ๋องปี้ซางเซินหลีไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านการที่อ๋องปี้ซางของพวกเราก็ระเบิดตึมตัวเองเสียสละไปนะคะ ใช้ร่างฟีนิกซ์เพื่อจะทำลายไอ้ฟูเซิงให้ได้นะคะ ในความเข้าใจของนางเอกก็คือฟูเซิงน่าจะตุยไป แต่จริงๆแล้วฟูเซิงก็ไม่ตุยนะคะ ก็ทำให้คือทุกคนที่อยู่ในศึกนั้นน่ะก็รอดชีวิตหมดเลยรวมทั้งทางด้านของโมฟังด้วย โมฟังน่าสงสารเนาะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเห็นถึงการกระทำก่อนๆมาของโมฟัง ซึ่งทำให้ผู้คนมากมายในโลกดินแดนแห่งวิญญาณเนี่ยต้องเสียชีวิตไปนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนที่เป็นทหารแล้วก็แม่ทัพด้วย ก็ไม่สามารถจะทำให้อ๋องปี้ซางนั้นอภัยให้กับโมฟังได้นะคะ แต่โมฟังนั้นเราเห็นถึงความรักที่เขามีต่ออ๋องปี้ซางเนาะ เขาก็พยายามฝืนตัวเองเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็แบบ พานางเอกของพวกเราหลบหนีมา แต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนที่เขาถูกพยายามควบคุมโดยฟูเซิงนะคะ จริงๆแล้วนะจุดนี้ถ้าเกิดแต่งหน้าฟูเซิงให้เละๆหน่อย เพราะว่าหลังจากศึกที่ตงไห่เนี่ยนะคะ ในนวนิยายต้นฉบับจะบรรยายไว้ว่าฟูเซิงจะเหลือหน้าที่ดูว่าเป็นหน้าน่ะแค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะเละนะคะ ไม่หายไปอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คือเหมือนสัตว์ประหลาดโคตรๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจได้ถึงความจำกัดนะคะ ของความเป็นมนุษย์จริงๆแล้วมาอยู่บนหน้าจอทีวีแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าอย่างโมฟังเนี่ยไอ้ฉากที่แบบเป็นผู้ที่ใช้พลังนะคะ ดีดไอ้เข็มซึ่งจะกลายมาเป็นน็อตเข้าไปที่ร่างกายของอ๋องปี้ซางเนี่ยถือว่าทำได้ดีทีเดียว หวานแคปทันด้วยนะ เพื่อนๆดูในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เป็นรูปที่แบบมีเข็มวนๆอยู่ ทำหน้าได้กวนบาทาสุดๆนะคะสำหรับโมฟังในช่วงที่โดนควบคุม ความคิดอยู่นะคะโดยเจ้าฟู่เซิงเนี่ยแหละค่ะทีนี้นะคะวิธีการที่ไอ้เจ้าฟู่เซิงนั้นมันจะกลั่นนะคะเอา เป็นไข่มุกอ่ะหวานมักจะชอบเรียกว่าไข่มุกเฟิงหวงนะคะของอ๋องปี้ซางของพวกเราออกมาให้ได้ก็คือต้องใช้เลือดนะคะของอ๋องปี้ซางอย่างต่อเนื่องนะคะในการที่จะกลั่นแล้วก็เอาออกมาจากตัวค่ะดังนั้นก็เลยต้องใส่ตะปูนะคะไปหลายๆจุดในร่างกายของนางเอกนะคะก็เลือดก็ไหลไม่หยุดเลยนะคะณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นสูญเสียพลังไปเรื่อยๆรวมทั้งสูญเสียประสาทสัมผัสทั้ง5ด้วยนะคะอยู่ใช้ชีวิตอย่างทนทุกข์ทรมานแล้วก็ทรมานสุดๆเป็นเวลาถึง3เดือนด้วยกันนะคะซึ่งเป็นเวลาเทียบเท่ากับที่พระเอกของพวกเรานั้นก็สลบไปแล้วก็สลบไปก็ไปอยู่ที่การไปอยู่ที่ใต้ทะเลตงไห่นะคะโดยการดูแลของท่านเจ้าผู้ครองนะคะมหาสมุทรตงไห่อีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นความน่ารักเนาะดูอารมณ์ดีนะคะสำหรับท่านที่ท่านมังกรนั่นแหละที่ควบคุมอยู่นะคะท่านราชาตงไห่นะคะทีนี้พอโม่ฟังนะคะพระรองของพวกเรานั้นรู้แล้วว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเขาจะต้องถูกควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะคะโดยฟู่เซิงดังนั้นเขาก็เลย ตัดสินใจละจะต้องไปช่วยนะคะนางเอกออกไปให้ได้แต่ทีนี้ด้วยความที่เขาถูกตามล่ามาเรื่อยๆนะคะเขาก็เลยไม่มีเวลาทันที่จะถอนตะปูออกมาค่ะโอ้โห โม่ฟังถอนตะปูได้เนาะเพราะว่าเป็นคนที่ใส่ตะปูเข้าไปใช่ไหมคะแต่ณจุดนี้เวลาไม่ทันส่วนในเวอร์ชั่นที่เป็นนวนิยายต้นฉบับนะคะไม่ได้มีการเขียนถึงว่าโมฟังนั้นตั้งใจจะถอนตะปูให้นางเอกของพวกเราเพราะว่าในตอนที่เขาอุ้มนางเอกออกมาเนี่ยนะคะก็มีการติดตามมาแล้วจากลูกสมุนนะคะของฟู่เซิงเนี่ยตามมาติดๆเลยดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือเขาต้องเอาร่างของ สนหลีนะคะนางเอกของพวกเราเอาไปใส่ไว้ในซอกหินนะคะคือใส่ไว้ในซอกหินซึ่งเป็นเหมือนกับแบบหินมันบังอยู่อะเพื่อนๆคือมันจะเป็นซอกหินที่เป็นแบบเว้าๆอะนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปวางไว้ในลักษณะที่นางเอกของพวกเราจะล้มลงไปนอนได้แบบนี้แต่ว่าจะเป็นการเหมือนกับเอาไปยัดไว้ในซอกหินอีกทีหนึ่งแล้วพระเอกของพวกเรานั้นก็มาหาเจอนะคะซึ่งในเรื่องนะคะในส่วนของเวอร์ชันละครนั้นทำได้ดีจริงๆค่ะก็คือประมาณว่ามันมีเลือดของนางเอกของพวกเรานะคะคือลงไปที่ตามทะเลตงไห่นี่แหละแล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นก็ลืมตาแล้วก็เอ๊ะสัมผัสได้ว่านี่มันคือเลือดของอ๋องปี้ซางนี่นาเขาก็เลยขึ้นมาแล้วก็มาเจอนะคะหลังจากนั้นนะคะก็คือด้วยความที่นางเอกของพวกเรานั้นโอ้ไม่รู้จักว่าใครว่ามาอุ้มแล้ววันนี้ประสาทสัมผัสตามองไม่เห็นนะคะ <laughs> ก็มีความขู่นะคะก็ยังคงเป็นอ๋องปี้ซางอยู่ดีประมาณว่าเนี่ยถึงแม้ข้านั้นจะแบบเอาความหมายรวมๆนะคะถึงแม้ว่าข้านั้นจะบาดเจ็บสาหัสมีสภาพแบบนี้แต่ว่าถ้าเจ้าคิดจะใช้ประโยชน์จากร่างของข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยข้าก็สามารถจะฆ่าเจ้าได้นะก็คือมีความ มีความแบบยังข่มเหมือนเดิมนะคะยังห้าวเหมือนเดิมค่ะ และแถมมีการพูดด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าช่วยข้าแล้วหลังจากที่ข้าอ๋องปี้ซางเนี่ยหายแล้วเนี่ยหายจากการบาดเจ็บนะคะ จะตอบแทนเจ้าอย่างแบบอย่างสุดๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะก็หลังจากที่ นางเอกของพวกเราบอกว่าแบบถ้าจะช่วยข้าเนี่ยให้ตบที่ไหล่ข้า2ครั้งอะไรแบบเนี้ยพระเอกก็ทำทันทีเลยนะคะพอหลังจากทำแล้วนางเอกก็หมดแรงค่ะสลบแบบซบอกพระเอกไปเลยนะคะคือมันเป็นฉากที่เหมือนกับว่า ต้องรอให้ตัวเองมีความรู้สึกปลอดภัยนิดนึงอ่ะแล้วก็หมดแรงไปเลยนะคะทั้งที่ตัวเองนั้นก็บาดเจ็บโคตรจะสาหัสอยู่แล้วนะคะทั้งคุณหลินเกิงซินแล้วก็คุณเจ้าลี่อิงนะคะแสดงได้น่ารักมากๆเลย <laughs> ในฉากนี้นะคะแล้วพระเอกนั้นก็ไม่ต้องการจะบอกนางเอกว่าตัวเองคือเทพสิงจือค่ะดังนั้นก็ให้นางเอกนะคะคิดไปเองโดยที่นางเอกนั้นก็แบบได้กลิ่นอ่ะได้กลิ่นทะเลนะคะมาจากตัวของพระเอกเพราะว่าพระเอกอยู่ในตงไห่มานานแล้วเนาะดังนั้นแล้วนางเอกก็เลยแบบตัดสินใจเอาเองเนาะถามว่านี่เจ้าเป็นชาวประมงใช่ไหมข้าได้กลิ่นทะเลจากตัวเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะพระเอกก็เลยตามเลยค่ะชาวประมงก็ชาวประมงนะคะแล้วพวกเขาก็มาใช้ชีวิตกันเหมือนกับตอนที่ใช้ชีวิตที่โลกมนุษย์นะคะพอเพื่อนๆเห็น prop ของเทพสิงจือมะก็มีการเสกเก้าอี้โยกขึ้นมามีการเสกไอ้ซุ้ม องุ่นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีแบบไอ้โอ่งน้ำมีอะไรเนี่ยที่จัดวางคล้ายๆกับบ้านกระต๊อบที่อยู่ที่โลกมนุษย์ที่พวกเขาเคยเจอกันครั้งแรกเลยนะคะถือว่า ท่านเทพก็สร้างพ็อปได้ดีจริงๆค่ะไอ้เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะก็เป็นไปไม่ได้ที่ท่านเทียนจินนะคะเง็กเซียนฮ่องเต้นั้นจะไม่รู้นะคะเขานั้นก็รู้ว่าท่านเซินจินสิงจือกับทางอ๋องปี้ซางนั้นอยู่ด้วยกันแล้วค่ะณจุดนี้เขาก็มีความ ท่านเซินจินนั้นก็ไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ได้นะความรู้สึกแบบรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า God ก็จะลงโทษเขาอีกทีหนึ่งนะคะคือจะมีเทียนเต๋าซึ่งเรียกว่าเป็นกฎแล้วก็วิถีแห่งสวรรค์เนี่ยจะลงโทษสิงจืออีกทีหนึ่งซึ่งนอกจากว่าเซินจินนั้นจะต้องตายก็คือเสียตำแหน่งของเสียพลังอำนาจของเซินไปแล้วนะคะของ God ไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีไอเหวอะค่ะที่เหวฉี่เทียนนั่นด้วยก็จะต้องโดนทำลายนะคะเพราะฉะนั้นดินแดนแห่งจิตวิญญาณนั้นก็อาจจะต้องแบบมาลายหายไปแล้วก็ทางด้านของนอกฝั่งฟ้านั้นก็จะถล่มลงมาด้วยก็เกิดความสับสนวุ่นวายแน่ๆเลยที่แดนเซียนของเขาแล้วก็หายนะนะคะแห่งการทำลายล้างก็จะเกิดขึ้นใน3อาณาจักรนี้แหละค่ะดังนั้นท่านเทียนจินนะคะก็จึงได้นำเซียนจำนวนมากเลยค่ะมาคุกเข่าขอร้องนะคะให้ท่านสิงจือเซินจุนนั้นโอ้ยได้โปรดเธอหยุดรักหยุดรักต้องทำลายความรักอารมณ์รักของเขาที่เกิดขึ้นมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในเวลาตั้งแต่ตอนนี้ไปนะคะท่านเทพสิงจือนั้นไม่มีความตั้งใจที่จะเลิกรัก อ๋องปี้ซางของเขาแล้วนะคะเขานั้นจะไม่ปล่อยให้นางเอกนั้นต้องไปแบบว่าลำบากอะไรคือเขาจะปกป้องเอาง่ายๆค่ะณจุดนี้นะคะ <laughs> ณจุดนี้คือเขาได้รู้แล้วนะคะกับการสูญเสียนะคะอ๋องปี้ซางเซินหลีผู้หญิงที่เขารักไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วมันเจ็บปวดมากๆเลยนะคะเขาไม่สามารถจะให้มันเกิดครั้งที่สองได้ค่ะแล้วนี่ก็เลยทำให้ท่านเทพเจ้านะคะท่านเทพสิงจือนี่ก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็ได้พูดประโยคที่อย่างที่หวานเน้นไปว่าเป็นประโยคคลาสสิกนั่นแหละก็เหล่าบรรดาเทียนจินแล้วก็เทพเซียนเหล่าบรรดาเซียนทั้งหลายก็ได้ยินนะคะประมาณว่าคือไอ้สนลี่เนี่ยค่ะก็จะรักข้าก็จะเก็บไว้ส่วนไอ้สามอาณาจักรเนี่ยข้าก็จะปกป้องนะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็คืออ่ะหลังจากที่ทางด้านเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่สามารถจะหยุดพระเจ้าอย่างสิงจือที่จะไม่ให้ตกหลุมรักเซินหลีได้แล้วนะคะทางด้านของตัวเขาเองอะเทียนจินทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเทียนเต๋านะคะวิถีแห่งสวรรค์นั้นสามารถทำได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะตามกฎก็เพื่อปกป้องทั้ง3อาณาจักรให้ปลอดภัยนะคะป้องกันหุนตุนป้องกันความสับสนวุ่นวายของเหล่าบรรดา ปีศาจไอมารอะไรทั้งหลายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีทางเลือกให้สิงจือนั้นก็ต้องตายนะคะตายร่วมกับทางด้านของเหวฉี่เทียนไปด้วยเลยนะคะแน่นอนว่าค่ะทางด้านของสิงจือนั้นนะคะไม่ต้องการที่จะให้ไอแดนวิญญาณเนี่ยจะต้องโดนทำลายไปด้วยนะคะดังนั้นแล้วทางพระเอกของพวกเราก็เลยมีแผนเอาไว้ในใจอยู่แล้วก็คือจะเชื่อมนะคะเชื่อมไอเหวฉี่เทียนที่เก็บไอ้พวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายถูกผนึกเอาไว้เนี่ยกับทางด้านของนอกฝั่งฟ้านั่นเองคือเชื่อมแค่2จุดนี้เท่านั้นนะคะให้นอกฝั่งฟ้าถล่มให้ถล่มลงมาพอดีค่ะเล็งเป้าเหมือนเรดาร์ไปที่ ถ้ำ หุบเหวฉี่เทียนนั่นแหละนะคะก็จะทำให้ทั้ง3ภพอ่ะซึ่งก็ได้แก่แดนวิญญาณนะคะมนุษย์แล้วก็แดนเซียนเนี่ยมีความปลอดภัยได้นั่นเองแต่ว่าทุกอาณาจักรก็จะขาดนะคะเทพบรรพกาลอย่างเขาไปเท่านั้นเองนะคะเมื่อแผนของพระเอกนั้นคิดได้อย่างนี้ในตอนท้ายเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆมันก็ไม่ควรจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะแต่ว่านะคะบังเอิญว่าท่านพ่อของนางเอกค่ะเฟิ่งหลายนะคะซึ่งเป็นผนึกธาตุไฟอยู่ซึ่งสิงจือนั้นใช้แบบผนึกถ้ำฉี่เทียนเอาไว้เป็น1ใน5ธาตุนะคะที่เฟิ่งหลายเนี่ยโดนสร้างโดยหลิวหมิงค่ะก็ได้ในช่วงท้ายของเรื่องนะคะสามารถจะออกมาได้แล้วก็แยกตัวออกมาได้พบเจอกับสิงจือด้วยนะคะที่ด้านนอกของถ้ำฉี่เทียนค่ะแต่ในช่วงที่พ่อตานั้นออกมาจากถ้ำฉี่เทียนได้นะคะทางเทพสิงจือนั้นง่อมแล้วเพื่อนๆคำว่าง่อมหมายความว่าได้รับบาดเจ็บมีความอ่อนแอ มากแล้วนะคะเพราะว่าต่อสู้มาตลอดทางกับไอ้กลุ่มของฟู่เซิงนั่นแหละค่ะนี้หลังจากที่แบบได้มาเผชิญหน้ากับพ่อตาก็คือเฟิงหลายนะคะก็เฟิงหลายนี้ถูกแบบโหยถูกผนึกเอาไว้ใช้เป็นธาตุไฟอยู่ในถ้ำฉี่เทียนมานานแล้วนะคะดังนั้นก็เลยเนี่ย คือสิงจือนะคะได้พบกับเขาแป๊บเดียวเพราะว่าเฟิงหลายยังไม่มีกระจิตกระใจจะมาสู้กับเทพสิงจือค่ะเขานั้นจะรีบไปหาลูกเมียเขาไปหาเมียเขาก่อนคือเขาไม่รู้ว่าลูกเขามีไม่รู้ว่ามีลูกนะคะก็รู้แค่ว่ามีเมียก่อนที่ จะโดนผนึกเอาไว้นะคะก็เลยรีบไปหาเมียก่อนแต่ก็ไม่เจอเมียเพราะเมียตุยไปแล้วนะคะแม่ของเซินลี่ตายไปแล้วนั่นเองค่ะก็เลยไปพูดคุยกับทางอาจารย์ของเซินลี่นะคะก็เลยได้รู้ความจริงว่ามีลูกสาวนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้นะคะตัวของท่านเทพสิงจือเนี่ยก็ไม่ได้แบบต่อสู้กับพ่อตานั่นเองก็เป็นโชคดีไปนะคะจริงๆแล้วถ้าสู้กันน่าจะโอ้โหน่าจะอ่วมเนาะเพราะว่าเฟิงหลายออกมาด้วยความแข็งแกร่งสุดๆเลยนะคะทีนี้ค่ะก็มาต่อกันนะคะก็คือ พอสิงจือนะคะต้องเข้าไปข้างในถ้ำฉี่เทียนก่อนเพราะว่าตอนนี้คือเรดาร์ก็บอกว่าท่าน คนรักอ่ะคือผู้หญิงที่เขารักนะคะเซินหลีนั้นเข้าไปข้างในแล้วก็โดนแบบเข้าไปตรึงอยู่ในจุดที่เฟิงหลายเคยอยู่เพราะว่าตัวของเซินหลีเองก็เป็นธาตุไฟไงเพื่อนๆทีนี้พลังของนางก็โดนดูดนะคะเพราะว่าต้องใช้ผนึกถ้ำที่นี่อยู่นะคะก็รู้สึกแบบโอ๊ยอ่อนล้ามากๆค่ะทางด้านสิงจือนั้นก็ต้องช่วยนะคะนางเอกออกมาก่อนจากนั้นก็ดึงนะคะผูกทางด้านนอกฝั่งฟ้าเข้ากับไอ้หุบเหวฉี่เทียนแล้วก็พังทลายไปซึ่งโอ้ยนางเอกของพวกเรานะคะก็พยายามจะช่วยสิงจืออะไรแบบนี้แต่ก็ช่วยไม่ได้นะคะคือหมดก๊อกเลยพลังของท่านปู่สิงจือของพวกเรานะคะหมดไปเลยค่ะณจุดนี้นะคะก็รั่วไหลออกมาคือยังไงดีอะใช้คำว่าอะไรดีถ้ามันเป็นพลังงานของเทพเจ้าค่ะที่มันรั่วไหลออกมาจากตัวนะคะพอรั่วไหลออกมาเยอะๆแล้วอ่ะร่างก็จะแบบสลายสลายไปอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่านะคะในตอนที่กำลังวิกฤตอยู่นะคะทางด้านเฟิงหลายซึ่งเป็นท่านพ่อตาหลังจากที่รู้แล้วว่าอ๋องปี้ซางเซินหลีเป็นลูกสาวของเขานะคะดังนั้นเขาก็เลยมาค่ะมาแล้วก็เลยเข้าไปนะคะแทนที่เซินหลีแล้วก็ดันเซินหลีนั้นออกไปนะคะเขายอมที่จะเสียชีวิตไปพร้อมกับไอ้หุบเหวฉี่เทียนเช่นเดียวกันทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็รอดมาได้คือณจุดนี้นี่นะคะมันเป็นเหมือนกับว่าจุดที่พระเอกกับนางเอกตัดสินใจแล้วว่าโอเคเจ้าตายข้าก็ตายไปด้วยกันแล้วกันนะคะก็สิงจือก็ตัดสินใจเช่นนี้อ๋องปีซางก็ตัดสินใจเช่นนี้แต่ทีนี้พอพ่อตานะคะเฟิงหลายมาเนี่ยก็คือมาเอาทางด้านนางเอกของพวกเราออกไปจากถ้ำฉี่เทียนก่อนนะคะแต่ว่าทางด้านสิงจือนั้นก็ใช้พลังหมดแล้วก็ไอ้นอกฝั่งฟ้าก็ถล่มไปพร้อมกับหุบเหวฉี่เทียนเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ค่ะทางด้านของเรา วิญญาณนะคะ ดวงวิญญาณ จิตวิญญาณของเหล่าเทพโบราณทั้งหลายนะคะ ที่อยู่อะค่ะ เทพบรรพกาลนะคะ ก็มาช่วยนะคะทำให้สิงจือนั้นสามารถจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยพลังนะคะของเทพเจ้าที่เหลืออยู่นะคะ ในใต้หล้าแห่งนี้ค่ะ ก็มาช่วยกันนะคะ ช่วยเพื่อน แล้วในที่สุดนะคะ ลักษณะที่พระเอกของพวกเราฟื้นมาเนี่ย เขาฟื้นมาเป็น ปีศาจหิมะนะคะ เพื่อนๆ ดังนั้นแล้วก็เลย มีความเป็นอมตะนะคะ อายุยืนยาวมากๆเลยค่ะ ก็อยู่กับนางเอกของพวกเราตลอดไปนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็สูญเสียเซินนะคะ สูญเสียคำว่าเซินไปก็คือตำแหน่งของพระเจ้านั้นก็ไม่มีแล้วนะคะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดนั้นด้วยกันค่ะ <laughs> สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ